ก็คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาลองเจ้านี้ครับ ตัวเบ็ดพร้อมตะกั่วตัวนี้ก็จะอยู่ทางหน้าตัวเบ็ดเลยครับไอ้ตรงนี้เหมือนมันมี3ตัวเลยนะครับ ไม่ยอมกัดวิกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วเพื่อนลากไปแล้ว เนี่ยเรียบร้อย อยู่ครับเพื่อนอยู่ป่าเลยวะโด อุ้ยกัดกัด กัดครับเพื่อนอุ้ยโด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 อุ้ยโด โดเย้า เฮ้ยวันนี้กูไปตกปลาช่อน อุ้ย ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับก็คลิปนี้นะผมก็จะมาลองเจ้านี้ครับตัวเบ็ดพร้อมตะกั่วตัวนี้ก็จะอยู่ทางหน้าตัวเบ็ดเลยครับรูปร่างหน้าตาตัวเบ็ดของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ของเขาค่อนข้างที่จะยาวเลยครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดของบ้านเราเลยนะฮะมันก็จะสั้นๆครับ เวลาใส่กับตัวเบ็ดนะครับมันก็จะอยู่กึ่งกลางครับ ของเขามันก็จะเลยมาประมาณนี้เลยครับ ห่างมันจะไม่ค่อยพิวครับแล้วส่วนทางหน้าตะกั่วนะฮะผมก็ใส่เป็นกิฟตัวนี้เลยครับนี่กิฟตัวนี้ก็จะถอดออกง่ายมากนะฮะนี่ เราก็ใส่ง่ายมากครับนี่ ตรงนี้ก็ต้องบีบให้มันดีๆนะฮะ ไปเดี๋ยววันนี้ก็จะลองแบบนี้เลยครับแนวแบบลุยๆแล้วก็ใต้น้ำหน่อย ส่วนเหยื่อก็เนี่ยแหละครับมีเท่านี้เลยครับ ไป โอ้ยเกือบคว่ำ เบรกหลังติด หมายยังสวยเลยครับเพื่อนๆ เปิดซิงด้วย ไม่มีปลาเลยอะ โอ้น่าโดนจ้าด ไม่กัดเลยครับ รอยผมตีทั้งนั้นเลยอะเนี่ย เป็นไปได้ยังไง นี่ผมวิ่งมาแถวๆโซนบ้านแถวแล้วครับไม่มีปลาเฉยเลยอะ เนี่ย โอ้ ย้าย อุ้ยมีปลาครับเพื่อนๆ กัดแล้วกัดแล้วลากแล้ว เอ้า มีปลาเฉยเลยครับ นี่ เรียบร้อยเลยเหยื่อหายยังมีอีกนะฮะเนี่ยไหมตีเมื่อกี้ยังอยู่นี่เลยครับ เดินข้ามฝั่งมาแล้วตีเรียบร้อยเลย นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ไม่กัด สีขาวนะไม่กินหรอก ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก เรียบร้อย อุ้ยโอ้โห สะบัดรูด ปลาโคตรเยอะเพื่อน เรียบร้อย โอ้ย มันต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวเล็กครับ เรียบร้อยกันแล้วกันแล้วกันแล้ว งัด ผมมาช่วยเอาปลาออกนะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวเล็กครับ จะไปซ้ำที่เดิม ไอ้ตรงนี้เหมือนมันมี3ตัวเลยนะครับ เฮ้ยมา เห็นไหม1ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ คือตรงนี้น้ำมันลึกที่สุดแหละ ไม่ยอมกัดวิกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วเพื่อนลากไปแล้ว โชบเลยอะ <laughs> ดูดิ โคตรเฟี้ยว แต่เหยื่อเนี้ยยังเหนียวเลยครับผมยังชอบเลย ผมสั่งผิดสั่งตัวเล็กมา จริงๆเราต้องซื้อตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะน่าจะแบบฟิลน่าจะดีกว่าครับ นี่ตัวมันเล็กไป เดี๋ยวลองตีตรงนี้หน่อยครับ ไม่รู้ปลาอะไรมันขึ้นเยอะแยะไปหมด หน้าประตูน้ำ เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อย อยู่ครับอยู่ปลาเลยวะโด เพื่อนโดคันยูเอล ไอโดคันยูเอล ว่าแล้วกูเห็นอะไรแม่งขึ้น ไอโดคันยูเอลนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่งานไม่โคตรมันเลยดู อุ้ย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 คือเมื่อกี้ผมนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นมันขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น จะโดจะโด ปลาอะไรวะ ช่อนช่อนช่อน ช่อนช่อนเฮ้ยโดโดโด โดน้อย ต่างไม่ดีหรอนะนั่นนั่นนั่น น้องโดน้องโด โดป๊อก ตัวโคตรเล็กเลยเมื่อกี้ ตัวเท่าปลาช่อนที่ผมตกได้อะ เนี่ยอยู่นี่ อุ้ยกัดกัดแล้วกัดแล้วอุ้ย กัดไม่โดนตาบอด <laughs> เอาเรื่อง แต่มันไม่ค่อยกัดด้วยดิ ขอเร็วๆดิ เอา เฮ้ยยังไม่ทันกัดเลยไปไหนเอ้า ตกใจ นะ โอ้ไปข้างในนะครับ ตีเช็คก่อนนะ มันจะตีเข้าไปในช่องนี้ครับ อุ้ยกัดกัด กัดทั้งเพื่อนอุ้ยอุ้ยโดโด โดโดอุ้ยอุ้ยโด โดเยา โดยอม โอ้โดอีกแล้วเพื่อนๆตัวนี้ใหญ่ เป็นโล โอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น เฮ้ยวันนี้กูไปตกปลาช่อน โดคันยูเอล โอ้ชะโดเข้าอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวคาดเดี๋ยวคาด ดีเนี่ยผมใส่สาย PE 2.5 มา ใส่หน้า30 ปอนด์ โอ้ โหเป็นโล เอาไงวันนี้ ต้องยอมเละแล้วนะฮะ ขันหมาน ไม่มี gripper ด้วย ขึ้นมาเนี่ย โอ้ เองครับเนี่ย คือมาตั้งใจตีเนี่ยไม่เคยโดนเลยครับเนี่ย โอ้ สองตัวแล้ว นี่ โอ้เสียงรถมันก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้เรามาเจอของข้างทางแล้วครับ อุ้ยเบิกหมายไหม โอ้น้ำยังสวยอ่ะเพื่อนๆไม่ได้ลึกมากเลยนะผมจะไปยังไงวะเนี่ย เราจะไปได้นะ <laughs> โอ้ยเราจะขึ้นไปยังไงอุ้ยเด้งโอ้โหให้ตายเธอโรวิน วันนี้เรามาออกกำลังกายนะฮะ เด้งเนี่ย คือเราต้องเหยียบไง อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะตายแล้วนะฮะ มันป่าไม่ค่อยมีนะ เงียบจัด ช่อนใหญ่ ไม่ยอมกัดนะครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วเพื่อน ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ คายว่ะเพื่อน เฮ้ยกัดกัดกัดโอ้โห เชี่ยวเฮ้ยเรียบร้อย ตัวนั้นมาวะ โอ้โหเอาแยะ โอ้ กัดยังไงวะ เฮ้ยปลาปลาปลา ตกได้ก็ไม่รู้ <laughs> ผมเจอผมจอดเลยเนี่ย จะมีปลาช่อนนะครับ แต่ยังเสี่ยวอ่ะดูดิ โล่งๆเลยนะ โคตรระแวงว่ะ โคตรระแวง ตีอีกหน่อยครับไปละ ถ้ามันมีปลาเนี่ย เรียบร้อยครับกัดแล้วกัดแล้วเพื่อน เจ้าของงงตกปลานา นี่มันนาหรือบ่อก็ไม่รู้ นี่นะ ปล่อยไว้ที่เดิม อุ้ย ไม่ได้กั้นนะ เข้าบ่อตาเลย หายไปเลยนะครับ ไปไหน กระทบกระทบกระทบ <laughs> กว่าจะได้กว่าจะโดน นี่ สีเขียวเนี่ยซับ
ขายป่ะลูกพี่
ครับ
ขายไหม
อะไรนะครับ
ขายปลาไหมลูกพี่
โอ้ไม่ได้ขายพี่ อุ้ยกันแล้วครับกันแล้ว เขียวเนี่ยซับ อุ้ย อยู่เลย หลุดร้องไห้เลยนะหลุดกลับบ้านนอนเลย <laughs> กัดโคตรโหด ไม้เดียวเลยเพื่อนๆนี่สายโคตรดี คือจังหวะแรกมันกัดไม่โดนนะเพื่อนๆผมว่ากระตุกเหยื่อกระตุกเหยื่อปุ๊บมันมากัดอีกรอบเลยครับ เรียบร้อย นี่ฝนตก รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โหเสี้ยนมากเลยตอนนี้ ฮะ ไปไหนกันไม่ได้ครับ แบบนี้ก็น่าจะทั้งวันนะเพื่อนๆ นู่นแต่ตรงนู้นนะไม่ตกครับ ขาดตอนนะเหมือนขาดตอนอะ อยากงัดปลาแล้วอะ